สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้นะครับเกษตรไทบ้านนะครับสิพามาเบิงสวนแปลงผักนะครับ ของพ่อตานะครับ เบิ่งนะครับ ผักเรางามอีหลีครับพี่น้อง เรากำลังหดน้ำอยู่ อันนี้จะเป็นผัก ผักยังว่าตาเนี่ย
นี่ผักเขียว
ฮะผักกาดเขียวมันวะ
ผักเขียวใหญ่
โอ้
อันนี้กวางตุ้ง
<laughs> ใช่ก็
อันนี้กวางตุ้ง
บ่แม่นขนาดติ
บ่
เอาไปจังได๋กินขั้นสมแม่นบ่
ขายเขารถตัดหมดแล้ว
ได้ขายข้าวโลตัสนะครับนี่
เมื่อวานก็มาเอาไปเสี่ยวนึงเลย
ส่งออก เมื่อวานเพิ่นมาเอาแล้วนะครับ ส่งโลตัสนะครับ ขึ้นห้างผู้เดียวบ่ธรรมดาเด้อครับนี่
เอาห้างรถตัด
<laughs> ขึ้นห้างเด้อครับนี่ขึ้นห้าง <laughs> ผักงามนะครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเมื่อใกล้ๆครับ
งานผักเขียว
ผักเขียวนะครับขั้นสวมได้บ่
ผักเขียวคั้นส้มอย่างเดียว
อย่างไง
เดี๋ยวให้
ผักเขียวไง
ตัดหัว
เอาไปเฮ็ดผักกาดดองก็ได้นะครับนี่
เออผักกาดดอง
ครับนี่อันนี้ นี่ผัก
อันนี้กวางตุ้ง
ผักกวางตุ้งว่าซั่นครับผักเป็นผักแบบแบบ เป็นแบบผักคะน้าแม่นบ่
บ่ มันกวางตุ้งนี่เขาสิใส่สำหรับผัดเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ งามอยู่เลย
ผักที่คะน้านี่ละ
ใส่ปุ๋ยวะเนี่ย
ใส่ปุ๋ยเกีย
ใส่ปุ๋ยเกียนะครับแล้วก็เป็นเป็นฝุ่นเนาะ
เออคุณ
ขี้หมูขี้หยังนี่แหละ
เออต้องขี้หมูละส่วนมากขี้หมูละไร
เออ
ปุ๋ยเกียก็อ้อยมันขึ้นไปซื้อ
อ๋อครับครับ อ๋อนี่สายน้ำ อู้อู้อู้ ติดผักเอา
อันนี้กวางตุ้งดอกเนี่ย
กวางตุ้งดอก
ตุ้งดอกเหลืองๆนี่
เอาโมแม่นนั่น ผักกาดบ่
โอ้ยผักกาดเอาไปสามพัน
โอ้ผักกาด
กาดนี่ละผักกาดกวางตุ้งดอก
เออผักกาดกวางตุ้งดอกบ่เด้นะครับนี่
อืม ตรงนี้ลวก
ลวกกินแซ่บ
แก้วกับ หยัง
ครับ
หนึ่งใช่หนึ่งฝาหนึ่งฝา
อันนี้ครับเพชรเป็นผักไอ้ขั้นสมเนาะผักเกียมชายเขาเอิ้นนะ
ผักคั้นส้มผักกาดดอง
ครับผักคิดผักกาดดอง
ตุ้มเขาเอาดองตุ้มผักกาดเขียว
นี่ผักยังผักซีบ่นี่
นี่ผักชีหน่อย
ผักซีน้อย ใส่ออมหนูเนาะ
เออ อ้อมหนูอ้อม
เออ
กบอ้อมเขียดไปกันเลย
ครับ อันทั้งพูดนี่ผักอีหยัง
อันนี้หอมแบง
บ่พูดเนี่ยผักอันเดียวกันนะครับนี่มันบ่
เอออันนั้นอันเดียวกันผักกาดเขียวผักสลัดตรงนี้
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งผักสลัดครับ แล้วปลูกหลายอย่างเลยครับนี่
อันนี้หอมแบง
นี่หอม หอมนี่ก็ดิบ่ไปรถตัดน้ำเหมือนกันหรือเนื้อหรือว่าขายน้ำบ้านก็บ่พอขาย
ขายน้ำบ้านบ่พอหอมแบงมันบ่ไหล
คือครับขายดีเนาะเพราะว่าเราปลูกปลอดสารพิษด้วยพี่น้อง
นี่หอมแดงนี่ปลูกไม้กำลังขึ้น
นี่ครับหอมแดงอันนี้อันนี้อันนี้ใหญ่แล้วเนาะ
เอออันนี้มันใหญ่แล้วนี่
นี่ใหญ่แล้วนี่ครับนี่
มันใหญ่เหลืออยู่แค่บ่พอหนัน
เรา จะปลูกเป็นล็อตๆไว้เนาะบัดนี้
อันนี้หอมแดงปลูกไม้ กำลังขึ้นค่านิ้วมือ
นี่แหละครับวิธี บ้านๆนะครับตอน ใหญ่แล้วเราก็จะเก็บไปตลาดนั่นเลยครับแต่ว่าอยู่รถตัดอีกเพิ่นจะมารับเอง สุดยอดเลยครับ
มันสิมีคนมารับ
ครับมีคนมารับเอานะครับ เป็นผักพวก ผักกาดกวางตุ้งว่าซั่นว่า
นี่ผักกาดเขียว
มีผักกาดเขียวใหญ่
น่ะนกคุ่ม
โอ้นกขุมครับมีหอดนกนะครับเนี่ยนั่น
สามตัว
ติดด่านแล้วครับไปไม่ได้แล้วนั่น นกขุมโอ้ยเนาะ
สีดำนี่ นี่บ่
ไปได้แล้วรอดไปได้แล้ว ว่ายังนกขุมไก่คิดเห็นสมัย อัน พ่อเฒ่ากับลูกเขยเนาะ ลาบนกขุม
จับกล้วยสิ
เออลาบใส่ก้านกล้วยโอ้ยแซ่บนะพอแซ่บนะพอตี วันนี้ลูกสาวมาเห็นครับเนี่ย
กันนกขุมข้างนี้
เออลูกขุมข้างยุกโอ่งไหมเนาะ โอ้ยลืมมานกขุมใส่เอ้าพ่อเจ้าคือว่าเขาขุมใส่ซะหน่อยลูกสาวอ่ะ
ลาบกันกล้วย
<laughs> ลาบก้านกล้วยกินโอ้แซ่บเลยครับลาบก้านกล้วย ไม่กินแต่นกขุมเนี่ย แต่ก้านกล้วยซื้อก็แซ่บครับ <laughs> อันนี้นิทานว่ากันซื้อแล้วครับ มีผักซีนะครับผักซี ใส่ออมเขียดเนาะออมกบ อันนี้จะเป็นหอมแดงตัวเล็กๆครับนี่เราเราปลูกเป็นแบบ เป็นช่วงเป็นช่วงเพราะว่าถ้าปลูกใหญ่พร้อมกันเลยมันก็ดีขายบ่ทันเนาะ
ขายบ่ทันเอาก่อน
ครับ อันนี้จะเป็นมะเขือเขือนะครับนี่มะเขือเขือมะเขือ มะเขือเทศ
เสียเมื่อวาน
นี่ครับ
เมื่อวันศุกร์ผมจะไปเลย
เราปลูกไปเรื่อยนะครับแต่ว่าตรงนี้เราก็ปลูกอันนี้น้ำด้วยครับนี่ อันนี้จะเป็นต้น ต้นยางนานะครับนี่ ก็ปลูกไว้หลายต้นนี่นะครับริมตัวนี้ โอ้งามนี่ครับแล้วหดน้ำประจำเนาะ หดน้ำประจำ ต้นยางนา ปลูกไปทั้งพ่อปีเลยครับเนี่ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เติบเยอะครับ นี่ครับ ต้นยางนาแล้วปลูกไว้หลายต้นเลยนะครับ นี่มาดูสวนผักครับ นี่สวนผักที่ที่เพิ่นเก็บเป็นหวานนี่ครับนี่คือทาง เจ้าหน้าที่ที่เพิ่นรับไปขายอยู่รถตัดเนาะ เก็บไปแปลงหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นผักคะน้านะครับ ผักคะน้า เราไปท่านหดน้ำ สายมาหนึ่งเดือนกันเลย <coughs> ก็ที่ห้อนน้อยนึงครับพี่น้องเบิ่งสวนผักคะน้าครับ สองตายายเฮ็ดสองคนนี่ครับนี่ นี่ครับแล้วหดน้ำอยู่
ผมถามคือเบิ่ง
นี่ก็จะเป็นหอมแดง นี่ครับ วิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะครับเพิ่นจะปลูกเป็นแบบนี้แหละครับคือ หอมแดงนะครับหอมแดงนี่แล้วเนี่ยมันนะครับ ปลูกไว้แล้วก็จะข้างๆเพิ่นจะแซมด้วย ผักหอมป้อมที่ผักผักผักชีจีนที่เขาเอิ้น <laughs> อันนี้ก็ผักกาดเขียวใหญ่มาซะน่ะ
อืม
เออ
บ่ได้หดน้ำมือเดียวเที่ยวน่ะ
นี่ครับมาเบิ่งอันนี้ ไผ่หยังก็
ให้หวานให้
ไผ่กิมสูงกันวะ
เออ
โอ้นี่ครับปลูกไว้เราได้ขายให้กันนี่ครับนี่ ปลูกไว้หลายกอย
ได้กินบ่ปีหดน้ำ
หัวหน้าได้กินเบิดปี
อืม
ถ้าหัวหน้ามันนั่นบ่
อืม
ออกสามฤดูเลยเนาะ ออกตลอดรายการ ดีๆนะครับ พื้นที่บ่หลายนะครับเราปลูกปลูกพื้นที่บ่หลายหลังบ้านนี่นะครับเนี่ย แต่เราขยายไปอีกอยู่ ผักบุ้ง มีหอดสลัดครับพี่น้องนะสลัด สลัดก็ปลูก เพื่ออยากได้ก็สั่งจองได้เลยครับ เราขายบ่แพงนะครับ
โอเคของกิโลสิบห้าบาทเอง
ครับ ซื้อยี่สิบบาทพายเสียแล้วว่ะ <laughs> ซื้อยี่สิบบาทพายเสียเลยเอาไปไว้ครับเอาไปไว้ทั้งเกียร์ทั้งแขม ผู้อยากได้ก็สั่งผ่านทั้งผมได้เลยครับเด้อผมดี บอกแล้วเอาไปขายให้ ตรงนี้มาเบิ่งตรงนี้ครับเป็นหอม อันนี้หอม อันนี้หอมหอมหอมยังว่าตาเนี่ยหอมยัง
อะไรหอมแขก
หอมแขก หอมแขกโอ้ นี่ครับ ที่กินดอกมันเนาะวันนี้ยังไปผัดนี่แหละเนี่ย ผัดใส่หมูยังแซ่บเลยครับนี่ หอม พี่น้องเห็นพี่น้องเบิ้ง ผักอันนี้ก็
อร่อย บ่ได้ซื้อเพิ่น
ครับ ผักอันนี้ก็จะเป็นผัก อันนี้ก็ขายดีนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ผักโหมครับ มีคนสั่งจอง <laughs> แล้วจงไว้เลยครับนี่แพงเลยมันธรรมดาเลยครับนี่
เขาผมในแห้งขายดีก็
ขายดีก็มูนั่นยายแล้วว่าขายดีก็มูผักโหม
ของขายน้ำบ้านขายดีก็มู
ครับนี่ผักโหมนี่ครับนี่
ได้เอาไปขาย
ลกทิมมาได้เด้นะครับบ่เป็นหกเดือนแล้วปลูกแซงไว้นี่ผักโหมนะครับนี่ แล้วต้นนี้ใหญ่จังซี่ ต้น
หอม
อันนั้นผักโหมใหญ่เห็นบ่ กินได้บ่น่ะ
ในสิได้เอาว่านขายอยู่
นานเห็นบ่นะครับวานเราว่าสิวานขายพร้อม
ในเอาพันมันไว้อยู่
นี่ครับผักโหมใหญ่ ตะกี้มันก็ต้นน้อยแหละครับแต่ว่า <laughs> มันใหญ่
ต้นน้อยมันแซ่บตัวต้นน้อยมันแซ่บ
ครับนี่ผักโหม บ้านผมเอิ้นผักโหมนะแต่ว่าเพิ่นนี่เอิ้นยังไงนะครับ เราจะปลูกแซมไว้นะครับนี่มีหอดผักโหมผัก อันนี้จะเป็น อันมะเขือเทศนะครับ
เราเที่ยวมันว่ามันเปียกเปียกน้ำ
มะเขือเครือนะครับ นี่ผักคะน้า ผักคะน้านี่บ่บ่บ่อันย้อนแปลงดีส่วน
บ่ได้แต้ม เอาไปเอาไป
เอาเอาสิเลนบ่ปะเนี่ยบ่ขยายบ่
เอาเอาออกขายมือใดเมื่อวานถึงเด้
อ๋อ
บ่ได้ขยายมัน
ปลูกสิเลนบ่
ไม่รู้เขาทิ้งถิ่นอยู่
เอาลูกชิ้นมาให้ยัง
เดี๋ยวว่าหัว
ก็เอาไหนมันเป็นพันเด้อ
มันพันอยู่เห็นว่าสิเก็บเอาหอมออกแล้วก็สิปลูกอันใหม่หาได้ปลูกอันใหม่
สายพับแล้วนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายพับสายยางพับน้ำอะไรนะครับนี่ นี่นะ
ก็ไปฟ้าส่วนการตกขนาดนี้เปียกเปียกมันเหี่ยวไว้ก็ต้องเป็น มันคือไรปล่อยที่น้ำใต้ที่กระโปรงคือบ่ถอดลง
แต่ไม่ต้องต่อน้ำ ต่อต่อไป
กินของเขา
อันนี้มะพร้าวครับแล้วปลูกแซมใบนะครับ
ปลูกปากเขา
งามนะครับผักนี่เอา สำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งสวนเนาะสวนพ่อตาบุญเรืองนะครับ งามเลยครับพี่น้องเบิ่งสวนเรานะครับ ฝุ่นแล้วคนใกล้ๆฝุ่น
อันนี้ก็เป็นที่ปลูกตัว
นี่ก็จะเป็นผักไอ้ไอ้นี่ครับเราตัดลงครับนี่นี่ เป็นหม่อนหม่อนกินใบนะครับเอ้ยหม่อนใบมันก็เอาไปไอ้เขาเจ้ามา ซื้อเราเลยครับเราก็ได้ขายกันนะครับไปซื้อไป ให้หม่อนเลี้ยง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 หม่อนนะ แต่ว่าหน่วยมันนี่กินได้ครับหม่อนเบอร์รี่เนาะ ปลูกไปหลายอย่างสวนแล้วนะครับพี่น้อง เอาครับสำหรับที่นี่ก็ ฝากพี่น้องวันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องเกษตรไทยบ้านนะครับเมื่อนี้มาเบิ้งสวนนะครับพ่อตานะครับ นี่ครับนั่นนะครับเรากำลังหดผักอยู่ สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ